ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดหนองปลาไหล ปานพลอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 ตั้งอยู่ที่เลขที่ 82 หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งกระพังโหม อำเภอกำแพงแสน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เขตพื้นที่บริการ หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งกระพังโหม อำเภอกำแพงแสน มีเนื้อที่ทั้งหมด 10 ไร่ 2 งาน มีอาคารเรียนทั้งสิ้น 2 หลัง อาคารห้องสมุด 1 หลัง โรงอาหาร ห้องน้ำ บ้านพักครู อาคารอเนกประสงค์ ปัจจุบันมีนักเรียน 120 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวชุติศราหาดแมน การดำเนินการตามนโยบาย 5 เปลี่ยน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต 1 เรื่องการเปลี่ยนความเท่าเทียม ในบริบทของโรงเรียนได้ดำเนินการลงสู่การปฏิบัติดังนี้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมครบถ้วนตามหลักสูตร และจัดหาสิ่งต่างๆ ให้กับนักเรียนทุกคน อาทิเช่น อาหารเสริมนม และอาหารกลางวัน ที่จะให้นักเรียนได้รับประทานกันอย่างเต็มที่ เป็นไปตามแนวทางการปฏิบัติของโครงการอาหารกลางวัน และเมนูไทยสกูลลันช์ ในด้านอุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้าและหนังสือ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดซื้อให้กับนักเรียนทุกคน โดยผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง โรงเรียนจัดให้มีการทัศนศึกษาไปเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ต่างๆ นอกห้องเรียนอยู่เป็นประจำ และได้มีกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ของประเทศ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเสริมความรู้ ทัศนคติ และประสบการณ์ให้กับนักเรียนอย่างเต็มที่ โดยนักเรียนมีการเรียนรู้ด้วยกันอย่างมีความสุข โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนพหุปัญญาของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รู้ถึงศักยภาพของตนเอง ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอน ชุมนุม เช่น ชุมนุมดนตรี ชุมนุมรักการอ่าน ชุมนุมคณิตศิลป์ ชุมนุมกีฬา และกิจกรรมทักษะอาชีพ จะช่วยให้นักเรียนมีโอกาสได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจากประสบการณ์จริง นักเรียนสามารถที่จะสร้างเป็นอาชีพ และเกิดความชื่นชอบในสิ่งที่ตนเองทำ ฝึกการมีสมาธิ ฝึกการทำงานร่วมกัน และสามารถปรับพฤติกรรมให้นักเรียน มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ในด้านการเรียนการสอน นักเรียนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมกัน และเรียนรู้ร่วมกัน ได้โดยครูมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเรียน ปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน สร้างสภาพแวดล้อมให้พร้อมต่อการเรียนรู้ หาเทคนิควิธีการ สื่อการสอน การประเมินผลที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกัน และได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล นอกจากนี้ โรงเรียนได้ดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างจริงจัง โดยอาศัยทีมงานที่มีคุณภาพดังนี้ 1. การเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมและทันท่วงที 2. จัดทำการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล SDQ เพื่อดูความต้องการ พัฒนาการ และการมีปัญหาของนักเรียน เพื่อที่จะช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนได้ตรงตามความต้องการของแต่ละบุคคล 3. การมอบทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่อง นักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนยังต้องการการสนับสนุนทุนการศึกษา โรงเรียนจึงได้ดำเนินการหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน 4. มีการดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างใกล้ชิด โดยติดตามนักเรียนให้มาเรียนอย่างต่อเนื่อง ไม่มีปัญหาเรื่องการออกกลางคัน 5. มีกิจกรรมแนะแนว โฮมรูม ให้คำปรึกษา ผ่านกิจกรรมจิตศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักตนเอง ควบคุมตนเอง พัฒนาปัญญาจากภายในสู่ภายนอก ในการเท่าเทียมด้านการเรียนการสอน ถึงแม้โรงเรียนจะมีทรัพยากรด้านเทคโนโลยีไม่เพียงพอ แต่ครูสามารถนำสื่อการสอนและเทคโนโลยีมาช่วยจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข มีโอกาสและความเสมอภาคทัดเทียมกับโรงเรียนอื่น จากผลการดำเนินงาน เรื่องการเปลี่ยน ความเสมอภาค ความเท่าเทียม และโอกาสทางการศึกษา ส่งผลให้คุณภาพของโรงเรียนวัดหนองปลาไหล ปานพลอุปถัมภ์ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี ได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น รางวัลโรงเรียนคุณภาพระดับดีเยี่ยม รางวัลโรงเรียนสีขาวระดับเงิน รางวัลโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับ2ดาว รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ ของระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้ยังมีรางวัลของคณะครูและนักเรียนเป็นที่ประจักษ์ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ความเท่าเทียม และโอกาสทางการศึกษา ซึ่งเป็นผลเชิงประจักษ์จากการนำนโยบาย 5 เปลี่ยนมาดำเนินการลงสู่การปฏิบัติจะนำไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดตลอดไป